What are you doing here in Summerville anyway?
We're completely broke, and our grandfather left us this creepy old farmhouse in the middle of nowhere.
ลูกหลานของดรอีกอนสแปงเลอร์นะครับนักวิทยาศาสตร์สติเฟื่องในกลุ่มนักปราบผี Ghostbuster นั่นเองครับแล้วตัวละครจากหนังต้นฉบับคนแรกที่ปรากฏตัวออกมาให้เราได้เห็นก็คือ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Major Trailer Talk นะครับดำเนินรายการโดยผมจีน Viewfinder ครับ รายการที่เราจะมาหยิบหยิบ หยิบเอาตัวอย่างหนังที่น่าสนใจนะครับ เอามาเล่ากับทุกคนได้ฟังนะครับ เอามาถอดรหัสดูกันว่าในตัวอย่างนั้นๆ มันมีจุดไหน มี Easter egg อะไร หรือว่ามีประเด็นไหนที่เราควรจะรู้ก่อนที่จะดูหนัง ไม่ได้ spoil นะครับ แต่เป็นการถอดรหัสเอามาดูเอามาคุยกันครับ ดังนั้นไม่ใช่ผมคุยฝ่ายเดียวนะครับ ถ้าคุณผู้ฟังมีอะไรอยากจะคุยร่วมด้วย มีตรงนี้ผมเห็นคุณไม่เห็น คุณเห็นผมไม่เห็น คอมเมนต์บอกกันเอาไว้ด้านใต้ได้นะครับ รับฟังแน่นอนนะครับ ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนกันนะครับ และสำหรับในสัปดาห์นี้นะครับ เราจะมาถอดรหัสตัวอย่างใหม่ของภาพยนตร์เรื่อง Ghostbusters Afterlife ครับ Ghostbuster เนี่ยย้อนหลังไปในปี สองพันสิบหก มีการเอามารีเมคครั้งหนึ่งนะครับ แต่ตอนนั้นก็ไม่ได้เป็นงานที่เลวร้ายอะไรครับ หนังทำออกมาสนุกดีเหมือนกันครับ นักแสดงก็เลือกมาระดับตัวแถวหน้าเลยนะครับ ปัญหาอย่างเดียวของหนังเรื่องนั้นก็คือ มันไม่ค่อยเกี่ยวกับ Ghostbuster ต้นฉบับที่ถือเป็นงานคลาสสิกของฮอลลีวูดนะครับ เพราะผู้กำกับเลือกจะ reboot เรื่องราวขึ้นมาใหม่เลยครับ เป็นเรื่องราวของทีมปราบผียุคใหม่ทีมใหม่ โดยที่ในประวัติศาสตร์ไม่ได้มีทีมเก่าอยู่ในจักรวาลของหนังภาคนั้นเลยครับ ผลก็คือแฟนๆเขา anti กันครับ เขาไม่ค่อยชอบ Ghostbuster ฉบับหญิงล้วนฉบับนั้นเท่าไหร่นะครับ จนหลายคนปฏิเสธที่จะพูดถึงปฏิเสธที่จะวิจารณ์ หรือหลายๆท่านนะครับ ปฏิเสธที่จะไปดูหนังเรื่องนั้นด้วยซ้ำไปครับ เมื่อมีการขุดเอา Ghostbuster กลับมาทำใหม่คราวนี้นะครับ เพื่อป้องกันความผิดพลาดแบบเดิมเนี่ย ทีมงานผู้สร้างก็เลยพยายามสร้างหนังแบบพยายามเชื่อมโยงกับงานต้นฉบับให้ได้มากที่สุดครับจุดเชื่อมโยงแรกนะครับก็คือทีมงานเบื้องหลังครับคนดูแลหนังเรื่องนี้พูดง่ายๆกับผู้กำกับนั่นแหละครับไม่ได้เลือกใครที่ไหนไกลเลยครับเขาเลือกเอาเจสันไรค์แมนนะครับลูกชายของอีวานไรค์แมนผู้กำกับหนัง Ghostbuster ภาคแรกเนี่ยมาเป็นคนกำกับครับแล้วไรค์แมนคนพ่อเนี่ยอีวานไรค์แมนก็ไปทำหน้าที่ผู้อำนวยการสร้างแทนครับซึ่งต้องบอกว่าประเด็นนี้ไม่ใช่เรื่องเส้นสายแน่นอนนะครับไม่ใช่เรื่องของการเอาลูกชายมากำกับเพราะเจสันไรค์แมนเนี่ยทำหนังระดับชิงออสการ์มาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นจูโน่รวมไปถึง Up in the Air ครับส่วนเรื่องราวเนี่ยเชื่อมโยงกับ Ghostbuster ต้นฉบับหลายๆจุดครับทั้งนักแสดงเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆชนิดที่เรียกได้ว่าถ้าใครไม่ดูภาคแรกเนี่ยผมจากการดูตัวอย่างนะฮะผมว่าอาจจะดูภาคนี้ไม่ get ด้วยซ้ำไปในหลายๆจุดเลยครับดังนั้นเรามาดูตัวอย่าง Ghostbusters Afterlife กันครับ
You're a great mom.
ตัวอย่างหนังเปิดฉากมาให้เราได้เห็นตัวละครคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวครับที่พาลูกชายกับลูกสาวนั่นก็คือ Trevor ลูกชาย แล้วก็ Phoebe ลูกสาวคนเล็กนะครับเดินทางมาอยู่ชนบทห่างไกลเลยครับเพราะเหตุผลบางประการครับในตัวอย่างบอกเอาไว้นะครับว่าเธอได้ตัดสินใจเดินทางออกมาอยู่ที่นี่เนี่ยเป็นเมืองที่มีชื่อว่าซัมเมอร์วิลครับในรัฐโอคลาโฮมาซึ่งเป็นที่ของคุณตาของเด็กๆที่ซื้อเอาไว้ครับเป็นบ้านแล้วก็ฟาร์มซื้อเอาไว้ก่อนที่คุณตาจะเสียชีวิตครับแต่ตัวละครลูกสาวที่คุณแม่ดูเป็นห่วงหน่อยเนี่ยเพราะว่าลูกดูเข้ากับใครไม่ค่อยได้เนี่ยกลับมาค้นพบอะไรบางอย่างในบ้านหลังนี้ครับนั่นก็คืออุปกรณ์ที่แฟนๆ Ghostbusters เห็นและกรี๊ดเลยฮะ Ghost Trap ฮะไอ้กับดักที่จับผีมันเป็นหม้อแม่นาคของหนังเรื่อง Ghostbusters นั่นเองนะครับอันนี้ไม่ต้องเดาแล้วครับแล้วก็ไม่ได้ปิดเป็นความลับอะไรครับครอบครัวนี้ก็คือครอบครัวของตัวละครเด่นลูกหลานของดรอีกอนสแปงเลอร์นะครับนักวิทยาศาสตร์สติเฟื่องในกลุ่มนักปราบผี Ghostbusters นั่นเองครับแล้วตัวละครจากหนังต้นฉบับคนแรกที่ปรากฏตัวออกมาให้เราได้เห็นก็คือเจนีนครับ reception ของ Ghostbusters อดีตคนรักของอีกอนสแปงเลอร์นั่นเองครับซึ่งในหนังภาคสองทั้งสองได้เลิกรากันไปนะครับแต่ทำไมเธอกลับมาอยู่ที่นี่กลับมาอยู่ในบ้านเกิดของอีกอนหรือว่าสุดท้ายทั้งคู่ได้กลับมาคบกันอีกหรือแค่ร่วมงานอะไรกันแบบนั้นไม่แน่ใจครับแต่ที่แน่ๆก็คือเจนีนบอกว่าอีกอนไม่ใช่พ่อที่ดีครับเขาแทบจะไม่หลงเหลือสมบัติอะไรให้ลูกเอาไว้เลยครับในฉากนี้นะครับอุปกรณ์ปราบผีต่างๆที่เราได้เห็นเนี่ยดูแล้วน่าจะวิเคราะห์ได้ว่าน่าจะไม่ใช่บ้านเกิดของอีกอนครับแต่ว่าเขาเลือกมาอยู่ที่นี่ทำไมหรือว่าต้องการมาสืบสวนอะไรเป็นพิเศษกันแน่ในขณะที่ครอบครัวลูกหลานของอีกอนเริ่มจะปรับตัวกับบ้านใหม่เมืองใหม่ได้แล้วนะครับเมืองก็เริ่มเกิดสิ่งที่ไม่ชอบมาพากลขึ้นครับเมื่อเกิดแผ่นดินไหวครับฟ้าดินก็ดูมืดครึ้มผิดปกติครับ
What is happening here?
Somehow.
ซึ่งก็มีคุณครูที่เป็นคุณครูสติเฟื่องประจำโรงเรียนนะครับแกเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Ghostbusters เลยครับแกเชื่อว่านี่คือสัญญาณของภัยคุกคามและก็ไม่ใช่แค่ภัยคุกคามของคนในเมืองนะครับแต่เป็นภัยคุกคามของสหรัฐอเมริกาจนอาจจะกลายเป็นภัยคุกคามของคนทั้งโลกครับเพราะเขาเชื่อว่านี่คือจุดเริ่มต้นของวันโลกาวินาศครับ
Maybe it's the apocalypse.
เด็กๆไปค้นเจอนะครับว่ามีใครบางคนเก็บสิ่งลึกลับเอาไว้ครับดูเหมือนจะมีอาถรรพ์ครับเอาไว้ในห้องใต้ดินซ่อนเอาไว้อยู่ใต้เมืองครับและเขาคนนั้นก็คือไอวอนแชนเดอร์นะครับมหาเศรษฐีผู้นำลัทธิ Cult of Gozer ครับที่พยายามจะปลุกปีศาจชั่วร้ายอย่างโกเซอร์ให้กลับมาอีกครั้งในอดีตครับจนโกเซอร์ตื่นขึ้นมาจริงๆในหนัง Ghostbusters ภาคแรกนั่นเองครับไอวอนแชนดอร์เนี่ยตัวละครตัวนี้ตายไปนานแล้วนะครับแต่ได้ก่อตั้งลัทธิแล้วก็ทิ้งความเชื่อของตัวเองเอาไว้ให้คนรุ่นหลังครับซึ่งซัมเมอร์วิลเองก็น่าจะเป็นจุดที่สามารถสื่อสารไปถึงโกเซอร์ได้ครับซึ่งอีกอนเองก็น่าจะสืบพบเรื่องราวเหล่านี้แล้วก็พยายามตามมาจนเจอร่องรอยครับจึงเลือกมาสร้างบ้านอยู่ที่นี่ด้วยเหมือนกันครับก่อนที่จะเสียชีวิตไปครับนั่นก็หมายความว่าหนังภาคนี้นะครับ Ghostbusters Afterlife เนี่ยจะเป็นการกลับมาของตัวละครโกเซอร์ที่มาเป็นตัวละครตัวร้ายหลักของเรื่องอีกครั้งหนึ่งครับแล้วอิทธิฤทธิ์ของมันเนี่ยก็น่าจะทำให้ภูตผีปีศาจร้ายตัวอื่นๆตื่นขึ้นมามากมายครับ ทั้ง Gatekeeper แล้วก็ Keymaster ถ้าใครทันหนังภาคแรกเนี่ยจะจำได้ครับว่าการปลุกโกเซอร์ขึ้นมาเนี่ยสมุนของมัน สอง ตัวที่เรียกว่า Keymaster แล้วก็ Gatekeeper เนี่ยต้องเข้าไปสิงในมนุษย์ครับ แล้วมนุษย์ผู้ถูกเลือกที่โดนสิงเนี่ยก็จะมาทำหน้าที่เปิดประตูมิติครับ Keymaster เป็นปีศาจหมาตัวใหญ่นะครับมีชื่อว่า Vince Clortho ครับถือว่าเป็นตัวละครโด่งดังของเรื่องเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะฉากที่ไล่ล่าไอตัวละครที่แสดงโดยริกมอรานิสครับซึ่งในตัวอย่างเนี่ยมันมีฉากที่ Mr.Grooberson เนี่ยคุณครูในเรื่องเนี่ยตัวละครของ Paul Rudd โดนปีศาจหมาที่หน้าตาคล้ายๆกันไล่ครับหรือว่าตัวละครกรูเบอร์สันจะเป็น Keymaster ของหนังภาคนี้กันแน่ครับแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับทีม Ghostbuster ไม่ว่าคุณครูกรูเบอร์สันจะกลายเป็น Keymaster ไปจริงๆหรือเปล่านะครับแต่สุดท้ายเขาก็น่าจะมีบทบาทเป็นแค่ที่ปรึกษาของทีมปราบผีในเรื่องเท่านั้นครับเพราะดูเหมือนว่าในหนังเรื่องนี้เนี่ยจะยกหน้าที่ Ghostbuster ให้กับเด็กๆแทนครับโดยนอกจากสองพี่น้องแล้วนะครับอาจจะมีตัวละครเด็กเกาหลีที่ชื่อว่าพอดแคสต์อยู่ในทีมรวมทั้งลัคกี้เพื่อนของ Trevor อาจจะร่วมทีมอยู่ด้วยครับแต่สุดท้ายทีมเด็กๆเนี่ยต้องมีคนช่วยเหลือครับคนที่จะช่วยเหลือทุกคนให้รอดพ้นจากวิกฤตได้ก็คือทีมปราบผีต้นฉบับนั่นเองครับโดยในตอนท้ายของตัวอย่างเนี่ยกรูบสันได้ตัดสินใจโทรไปตามเบอร์โทรศัพท์เก่าของ Ghostbuster ที่ตัวเบอร์เนี่ยน่าจะยกเลิกให้บริการไปแล้วแล้วก็หายสาบสูญไปแล้วครับแต่กลายเป็นว่าโทรไปมีคนรับครับ แล้วเสียงคนที่รับเนี่ยเป็นเสียงของแดนแอครอยครับนั่นก็คือตัวละครเรย์หรือว่าดรเรมอนสแตร์นั่นเองนะครับแต่ปัญหาก็คือที่ทำการของ Ghostbuster เนี่ยเหมือนจะถูกเปลี่ยนเป็นร้านเหล้าหรือว่าอะไรสักอย่างไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแล้วในเรื่องเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นกันแน่ถ้าให้เดาจากตัวอย่างนะครับ Ghostbuster น่าจะยุบทีมไปแล้วเพราะว่ามีปัญหากันครับอาจจะถึงขั้นมีการทะเลาะกันของสมาชิกต้นฉบับดั้งเดิมนะครับแล้วก็แยกย้ายกันไปตามทางของตัวเองครับอีกอนเนี่ยหอบอุปกรณ์ไฮเทคที่ตัวเองสร้างขึ้นมาเก็บเอาไว้ในบ้านไร่ที่โอคลาโฮมาครับส่วนเรย์เก็บตึกสำนักงาน Ghostbuster เอาไว้ครับแต่อาจจะเอาไปทำกิจการอย่างอื่นเองครับซึ่งฉากเล็กๆฉากนี้ทำให้น่าติดตามครับว่าจริงๆแล้ว Ghostbuster ต้นฉบับเนี่ยจะมีบทบาทมากน้อยแค่ไหนในเรื่องครับแต่ต้องยอมรับนะครับว่าการที่หนังผูกกับภาคแรกเอาไว้เยอะขนาดนี้เนี่ยใครเป็นแฟนหนังภาคแรกเนี่ยมันน่าดูจริงๆครับจนถึงจังหวะนี้ครับใครจะไปคิดครับว่าเมื่อมีการขึ้นของคลิปเสียงโฆษณา Ghostbuster จากหนังภาคแรกที่เรย์บอกว่ามีเสียงแปลกๆมารบกวนคุณตอนดึกหรือเปล่าแล้วก็อีกอนบอกว่าเคยขนลุกตอนเข้าห้องใต้ดินหรือเปล่าก่อนที่ดรเวกแมนจะมาปิดท้ายด้วยว่าคุณหรือคนในบ้านเคยเจอผีกันหรือเปล่า
Are you troubled by strange noises in the middle of the night?
Do you experience feelings of dread in your basement or attic?
Have you or any of your family ever seen a spook, specter, or ghost?
ในหนังต้นฉบับเนี่ยมีการถ่ายทำโฆษณาเฉมๆนะครับแต่พอมาได้ยินใน Ghostbusters Afterlife เนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าแฟนๆ Ghostbusters เนี่ยน้ำตาซึมเลยแหละครับนี่แหละครับเรื่องราวของ Ghostbusters Afterlife นะครับแล้วก็ตัวอย่างใหม่ที่มีการเปิดเผยรายละเอียดรวมถึงเนื้อเรื่องที่น่าสนใจพอสมควรนะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือจุดเชื่อมโยงครับที่โอ้โหเยอะจุดมากๆครับเรียกว่าใครเป็นแฟน Ghostbusters ภาคเก่าดั้งเดิมที่ตอนนี้โตเป็นผู้ใหญ่โตกันเป็นคนแก่หมดเรียบร้อยแล้วเนี่ย น้ำตานองแน่นอนครับ ใครเคยผิดหวังจาก Ghostbusters ปี สองพันสิบหก ที่แม่ไม่ค่อยเชื่อมโยงเลยอะคราวนี้เขาจัดให้สาแก่ใจแน่ๆนะครับ แต่ผมเชื่อว่านี่ไม่ใช่ทั้งหมดแน่นอนครับ ที่เขาเอามาให้เราได้ดูในตัวอย่างครับ ในหนังเต็มๆ มันจะต้องมีอะไรมากมายกว่านี้แน่ๆ แต่เรื่องราวของ Ghostbusters Afterlife จะเป็นอย่างไร อันนี้ผมว่าไปพิสูจน์กันในโรงภาพยนตร์ก็แล้วกันนะครับ และนี่คือ Major Trailer Talk ถอดรหัสตัวอย่างภาพยนตร์เรื่อง Ghostbusters Afterlife ครับ โดยผมจีน Viewfinder คุณผู้ชมอยากจะดูตัวอย่างหนังเรื่องไหน อยากจะมี Trailer Talk เกี่ยวกับตัวอย่างหนังเรื่องไหนสามารถคอมเมนต์บอกเอาไว้ด้านใต้ได้นะครับ เดี๋ยวผมและทีมงานจะหยิบมาถอดรหัสให้กับทุกคนได้ฟังแน่นอนครับ วันนี้หมดเวลาแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ